สบายดีสบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้จะมาเฮ็ดเมนูหวานพี่น้องมาเฮ็ดน้ำหวาน น้ำหวานหมักแตงได้หมักแตงสดๆพี่น้อง ก็วัตถุดิบในการเฮ็ดก็มีกะทิแล้วก็สาคู น้ำตาลแล้วก็เกลือพี่น้อง มาพี่น้องมาเฮ็ดกันเลยพี่น้องมื้อนี้ ข้างหม้อต้มสาคู ให้น้ำผด จังเอาสาคูลง น้ำผดแล้วใส่สาคูลงไป คนให้สาคูแตกออกจากกันมันจังบ่ติดกันพี่น้อง คนไปเรื่อยๆพี่น้อง คันบ่คนแล้วมันสิติดหม้อ คนจนมันเหนียว ใกล้สิสุกแล้ว คนไปเรื่อยๆสุกแล้วพี่น้อง มันสุกแล้วมันสิเป็นใสๆพี่น้อง พอสังคูสุกแล้วก็เทน้ำใส่พี่น้อง เอาสิมาล้างพี่น้องเทน้ำใส่แล้วก็คนๆให้มันแตก คนๆให้มันแตกจากกันบ่ให้มันติดกันเป็นก้อน แล้วจากนั้นก็มาตอง ตองเอาน้ำออกพี่น้อง ตองให้เหลือแต่สังคู ตองให้เหลือแต่สังคู ต้มสาคูแล้วแล้วพี่น้อง ต่อไปก็ต้มกะทิ กะทิ ใส่เกลือ ลงไปหน่อยนึง ถ้ากะทิผดแล้วค่อยใส่น้ำตาล พอน้ำกะทิผดได้ทีแล้วก็เอาน้ำตาลลงพี่น้อง คนๆให้น้ำตาลแตก กะทิก็สุกแล้วพี่น้องแล้วก็เทใส่หม้อมันเย็นเลยพี่น้องมัน ก็ใส่สาคู สาคูลงไป สาคูที่เราล้างแล้วก็ตองไว้พี่น้อง คนๆให้มันเข้ากัน คนๆให้มันเข้ากัน ตีๆให้มันแตกออกจากกัน แล้วก็ตามด้วยหมักแตง หมักแตงนี่ หมักแตงนี่หมักแตงสดๆเลยพี่น้อง ลงไปปลาเต็มหม้อ <laughs> ตัวนี้เต็มหม้อ อ่ะเสร็จหมดเลย ใส่หมดเลย อ่า คนๆให้มันเข้ากัน แล้วเลยพี่น้องบัดนี้ มาพี่น้องมามากิน ของหวานนำกันพี่น้อง กินข้าวแล้วแล้วตามด้วยของหวาน น้ำหวานหมักแตงพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินกัน
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มากินน้ำหวานนำกันเด้อจ้า
กิน หวานนำกันเด้
กินน้ำหวานนะพี่น้อง
อ
น้ำหวานหมากแตงจ้า
แล้วเลยพี่น้องมื้อนี้กินของหวานพี่น้องมื้อนี้
กินข้าวแล้วกินของหวานจ้า
อ่าสบายดีสบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อพี่น้อง มาพี่น้อง
คือบ่ให้พออานนท์ตักให้แม่
ไปไปหาตังค์เอาตังค์
พอละ
ไป
พอแล้ว คือตักหน่อยแท้แม่
พอ
กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ
เฉย
เฮานี่บ่ได้เลยต้องตักหลายๆเฮามา
เอามืดเติมได้มืดเติมได้ พอไปดาว
พอบ่ล่ะ
เนี่ย
พอบ่จ้ะ
เมื่อวันเสาร์นะ
ของไฟก็ได้
มาบ่สามมา
ได้ ใส่บ่แม่น้ำแข็งใส่บ่
บ่ใส่แล้วมันบ่แซ่บ
ใส่ได้
มันจาง
มันจางใส่น้ำแข็งแต่ว่ามันเย็นแล้วแต่คนมาก
ผู้ดื้อนะ
รู้สึกว่าลายเป็นปกติ
มันใส่อันนั้นแหละ
ได้ค่ะ
จาง ตักเม็ดอะไรล่ะ
ได้ จะกินซอย
เอากินหมดได้กิน
แม่จะได้ตักแล้วแม่ กินเลย
กินหมดได้กินแทน
เห็นบ่
อืม
มา
อันบ่ใส่อัน
เอาเลย
เอาเอา
ยิบจะได้
บ่ใส่น้ำแข็งเลยพอดี
ผู้ดีหม้อบางใหญ่เนี่ยพี่น้อง น้ำหวานหัดกินข้าวแล้วอะไรพี่น้องกินของหวานพี่น้อง
น้ำหวานก
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังแสบ
มากินน้ำหวานกันพี่น้อง
เด้อจ้า กินของหวาน
มากินน้ำหวานน้ำน้องอานนท์เด้อพี่น้องเด้อน้องอานนท์
เอ้ยอยากเลย
อืมเห็นเด้อ
ตอกกระแตกตอกกระแตกอยาก
อืม
แต่เราซื้อมากินเอง
กินบ่ได้ละ
ได้หมด
เบิ่งจากบ่
อืมได้ไหม
หลาน หลายกินบ่หมดหายเมียดสุมันเย็น
ใส่น้ำแข็ง
อืม
มันเย็นแห้งซ่ามันหวาน
หมักแตงหอมดีค่ะ
เพิ่มน้ำแข็งอีกมันเย็น
อืม
ไปถือน้ำเขาไหนเดียว
จนหล่นออกแกปะ
บ่อิ่ม
ซื้อมากินเองดีกว่าแม่ ก็เลยได้หาพันได้หน่อยเดียวหนึ่งได้ หาพันนะ ยี่สิบบาท แต่เราซื้อมากินเองสิ
อืมพอดี
ได้ไร
กูได้กินเมื่อครอบครัวมันเนาะ ก็คุ้มกว่า
เย็บ
อ้าวพาคนไปเลาะเนี่ย
มาไปกิน กินน้ำลายนี่เองจะเด้อ
นี่มาอิ่มข้าวแล้วกินข้าวหลาย <laughs> นะ ท้องลงกินแล้วมากินไหมยังหลายอยู่ หมดหมดนะ เอาบ่พ่อไอ้บ่
โอ้ย เออทั้งลูก ลายลาย
จุดตู้ไว้
เห็นสิตุ
จุดตู้ไว้จังนะ
นายที่ต้องย่างนายที่ต้องย่างเลย
เฮ็ดเป็นกระแลมกระแสบเลย
แซ่บ
หาหายติดของกระแลมหน่อย
มาเล่นเขาหมด
ๆอะไรใช่บ่
แต่แต่เรากินข้าวอิ่ม
อืม
<laughs> กินข้าวหลาย
บอกแล้วว่าจงท้องมากิน
มื้ออื่นกินอีก มื้ออื่นกินอีกมื้ออื่นเรียกกินตอนเช้า
แซ่บมักแตงอ่อนนุ่มดีนะ
สดๆเลยเด้อ คันมาแตงค้างคืนกับบ่แซ่บแล้วเนี่ยมาแตงสดๆเลยแซ่บ
แม่ อืม
กินสด
อิ่มแล้วเด้
ชาคูเขาต้มหน่อยพ่นเนาะ คิดว่าหลายต้มหน่อยพ่นนะ
อันนี้น่ะ ก็บอกเลยก็พอดีเลย
เดี๋ยว
พอดีแล้ว
ดีเนาะ อืมแนวใส่น้ำแข็งอะไรเนาะ
พอดีแซ่บ อืม
น้ำแข็งเปื่อย
ฝนตกบางบางทีนะ ฝนตกแล้วเดือนแจ้งอะ แจ้งปะ
ได้
ตกหอกเดียว
เดินออก
ตกไหนกว่า
ที่ตกแห้งๆก็บ่ได้นะพี่น้องเนาะ
อืม
ตกแห้งได้น้ำดำนา
ให้ว่ามีหนำดำหน้า กะหากยากไปเลย
ตกยาก
แต่อีเผาโลกสบายเลย
สบายปะ
เดี๋ยวเราจะบ่มีหนำ เราลองลุกกันเลย ลกพงนะคักอะไร แต่บ่มีหนำดำ
หากมันผูก
อืมหมอกเนาะ
อืม
มีพอหมอกได้เนี่ย
หมอก
อืม
หมอกแล้วมันนี่มืออื่นจังหวานป้า มันสบายเลยป่ะ
เอียงคือหมอกเนี่ย
ฮะ
ขาดแล้วก็เอาแป้งนี้ใส่ขาด
ค่ะแล้วก็เอาแป้งเออให้มัน
อืม
ให้มันจะแจ๊บ
เพียงมันเด็ก
บอกแบบบูฮานแล้วฟังฟังบ่เข้าใจ
หมอก
ให้มันเพียงแล้วก็มาอื่นจังมาว่านมันนอนแล้วก็จบ
มันแหนมเนาะ
เออมันนั้นลบป้า
เย็นครับ
ความกินก็แสบเนาะ ว่ามันแต่ง
นี่ก็
บานกินก็แสบเนาะ
ปาดกิน
อัน
ปั่นอืมเห็นน้ำปั่น
เห็นมันปั่น
ตอนอ้าว พ่อแม่กินอันนี้เพิ่มก็ดี
บอกลาพี่และน้อง
จ้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกุ้งบ่าวลาวด้วยพี่น้องเด
ช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์เด้อจ้าฝากในเด้อจ้าพี่น้อง
้อ ช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกด
บายบาย
ฝากในเด้อจ้
ติดตามผมเด้อ
บายลูกบาย
า
สวัสด
สบายดีี